เคยสงสัยไหมทำไมเจ้าตัวนี้ถึงฮิตกันจัง นี่คือ power bank ที่รองรับการชาร์จไร้สายขนาดเล็กพกพาสะดวกในงบประหยัดจากแบรนด์ Orsen รุ่น EW54 ไม่แปลกใจเลยที่ยอดขายเจ้าตัวนี้ถล่มทลาย เพราะใช้งานง่ายเพียงแค่ติด ก็ชาร์จได้ และบอกเลยว่าแม่เหล็กเขาทำมาดี ติดแน่นมาก ขนาดเขย่าแบบนี้ก็ยังรอด รองรับการชาร์จเร็วแบบไร้สาย 15 วัตต์ และ 20 วัตต์สำหรับเสียบสาย มีไฟ LED แสดงสถานะคงเหลือของแบตเตอรี่ ใช้ได้ทั้งกับ iOS และ Android มีขาตั้ง ข้างในก็จะมีมอกรับรอง เป็น power bank ตัวหนึ่งเลยที่ใครใช้โทรศัพท์ที่รองรับ wireless charge ควรมีติดตัวไว้เป็นอย่างยิ่ง ความจุ 10,000 มิลลิแอมป์เหมาะเลยสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และคนที่ไปทำงานเช้าเย็นกลับ เพราะไม่ต้องพกสายให้เกะกะ ที่เห็นน้องสภาพแบบนี้เพราะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานจริง และได้ใช้งานบ่อยซะด้วย ใครสนใจจิ้มที่ตะกร้ามุมล่างซ้ายได้เลย เดี๋ยวจะปักตะกร้าร้านที่เป็นของแท้ไว้ให้ แอบกระซิบว่าตอนที่เราซื้อเนี่ย1ใบเทาไม่พอ ดังนั้นตอนนี้ใครที่เห็น 6-7 ใบแดงรีบซื้อเก็บไว้ได้เลย